สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ลุงพามาเบิ่งผักในสวนลุงที่ลุงเก็บวันนี้นะคะ ถั่วฝักยาวเก็บตอนบ่ายๆ มันก็สิเหี่ยวแน่เนาะค่ะเนาะ มันต้องเก็บตอนเช้าๆ นะคะ แลงๆ เนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ก็ยังกรอบหวานเหมือนเดิม เบิ่งนะคะ ถั่วฝักยาวที่ลุงปลูก ลุงเก็บไปหน่วยเดียว <laughs> ก็บ่น้อยดอกค่ะ แล้วก็สิมีใบโหระพาค่ะทุกคนค่ะ ตกลงมันเป็นใบโหระพาเนาะ ส่วนหลายกลิ่นมันจะออกโหระพา เหี่ยวเบิดล่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็สิเป็นบักพริกในสวนค่ะ บักพริก บักพริกดิบเนาะค่ะ ผสมแดง อันถุงนี่ก็จะเป็นองุ่นลุงค่ะ นี่ก็จะเอาไปกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพาสลีย์ โอ้ย อันนี้จะเป็นพาสลีย์กับอันสลัดเนาะค่ะ อันนี้ก็บักแตงกวา บักเขือเทศ อันนี้ก็แตงกวาอีกค่ะ อันนี้เป็นกะหล่ำค่ะ ทุกคนค่ะ ในสวนนะคะนี่ บักเขือยาวได้กินซุปบักเขือยาวแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ นี่กะหล่ำนะคะ เก็บไปอันฝากเจ้าของ <laughs> ไปอัน เก็บไปฝากป้านะคะเนาะ เจ้าของอันที่แม่ย่าเราเคยเฮ็ดงานแต่ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็เกษียณแล้วนะคะ เก็บไปฝากเรานะคะเนาะ กับแบ่งไว้ไปให้แม่ย่าอยู่บ้านในเมืองพร้อม แล้วก็อันนี้ค่ะ นี่ลุงอยากกินอันนี้ค่ะ ทุกคน อยากกินซุปบักเขือนะคะเนาะ แกล้มบักแตง แกล้มผัก แกล้มบักถั่ว ยังเหลือหลายนะคะ บักแตงบ่แม่นแค่นี้นะคะทุกคน ในถุงอีกนะคะ หนึ่งถุงข้างนอก แล้วก็สองถุงในบ้านอีกนะคะ มันหลายแฮงนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นบ่ อันนี้ก็เก็บไปหน่อยเดียวเนาะ เดี๋ยวลุงสิเอาใส่มัน เดี๋ยวจะไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนจักคราว เดี๋ยวมันสิเหี่ยวก่อน เพราะว่ากว่าสิได้ออกเดินทางเนาะค่ะเนาะ นี่เหี่ยวล่ะ เก็บมาคราวเดียว สรุปเป็นโหระพา โอ้ย มันบอกบ่ถูกค่ะ ทำไม หรือว่าลุงลืมกินกะเพรา กินโหระพาไปแล้วค่ะ แต่มันนั่นเชิงอันเป็นโหระพามากกว่านะคะเนาะ แล้วมันมีกลิ่นอันกะเพราพร้อมค่ะ เบิ่งบักถั่ว บักถั่วงามๆ เลยนะคะ ปกติมันสิใหญ่แล้วมันก็สิอวบกว่านี้ค่ะทุกคน รุ่นนี้มันสิเป็นรุ่นนี้นะคะ แล้วกรอบๆ นี่รุ่นนี้ค่ะ ตำกำลังแซ่บ โอ้ยยุง โอเคเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้จังใดลุงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงแหน่เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันบักเขือเทศ อันบายๆ แล้วก็บ่ไปนะคะ บักเขือเทศสุกส่ำนี้เองค่ะ โอ้ บักแตงนะคะ กำลังตำเลยนะคะ เอาไปผัดเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ